บางเวลาอาจจะล็อกดาวน์แต่ประตูบ้านเราไม่ได้ล็อกนะจ๊ะ Sharkwow Studio มาสปอยหนังเรื่องลีลาผู้ไม่สู้ข้างบ้านคำเตือน คลิปนี้สร้างเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่มีภาพลามกอนาจารผู้ชมอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ หนังเปิดมาที่บ้านหลังหนึ่ง ที่มีสาวสวยนาโอจัง นางเอกของเรากำลังเตรียมอาหารมื้อเย็นให้สามีของเธอค่ะ พอสามีเธอกลับถึงบ้าน เขาก็บ่นว่าเหนื่อยนะคะ อาหารที่เธอเตรียมเอาไว้ให้ก็ไม่ทาน แถมยังหนีไปพักผ่อนคนเดียว ไม่สนใจนาโอจังเลยนะคะ นาโอจังก็เลยต้องนั่งเศร้าอยู่คนเดียวค่ะ ในขณะเดียวกัน พระเอกของเราเป็นคนที่ชอบอยู่ติดบ้าน และบ้านของเขาก็บังเอิญอยู่ตรงข้ามกันกับบ้านของนาโอจังอีกด้วยค่ะ เขามักจะชอบคอยแอบมองนาโอจังผ่านทางหน้าต่างบ้านอยู่เสมอค่ะ แล้วเขาก็จะเห็นเวลาที่สามีนาโอจังปล่อยเธอนั่งเศร้า นั่งเหงาอยู่คนเดียวเป็นประจำค่ะ และในคืนนี้ก็เกิดพายุขึ้น พายุได้พัดรองเท้าของพระเอกปลิวไปที่หน้าบ้านของนาโอจัง และเช้าวันรุ่งขึ้น นาโอจังก็เลยเอารองเท้ามาคืนให้ พระเอกที่ได้เห็นหน้านาโอจังชัดๆ เขาก็นึกถึงอดีต แล้วก็จำได้ว่านาโอจังเคยเป็นเพื่อนที่เรียนห้องเดียวกับเขา เป็นเพื่อนที่น่ารักกับทุกคน และนาโอจังยังใจดีกับพระเอกมากๆค่ะ หลังจากคืนรองเท้าเสร็จ นาโอจังก็กลับมาที่บ้านของเธอ ในตอนนี้เธออยู่บ้านคนเดียว เปล่าเปลี่ยวหัวใจ ก็เลยมานอนเล่นที่โซฟาค่ะ ในตอนนั้นพระเอกก็แอบมองอยู่ด้วยนะคะ ตกตอนกลางคืน พระเอกที่อยากเจอกับนาโอจังอีกครั้ง ก็เลยลองเหวี่ยงรองเท้าให้ไปตกที่บ้านของนาโอจังค่ะ เช้าวันต่อมา นาโอจัง เธอก็เอารองเท้ามาคืนให้กับพระเอกที่ห้องค่ะ และเธอก็รู้ด้วยว่า เมื่อวานที่เธอนอนเล่นอยู่ พระเอกได้แอบมองเธออยู่นั่นเองค่ะ นาโอจังที่รู้อย่างนั้น เธอก็เลยเปิดใจสารภาพรักกับพระเอกไปค่ะ ตกตอนเย็น สามีเธอกลับถึงบ้าน ก็หาเรื่องทะเลาะกับนาโอจัง พระเอกก็แอบมองอยู่ด้วยนะคะ นาโอจังน้อยใจที่ถูกสามีต่อว่าอย่างหนัก เลยตัดสินใจมาที่บ้านของพระเอก พระเอกที่รู้เรื่องก็เข้าปลอบใจนาโอจังไปกันหนึ่งรอบนะคะ ตกตอนดึกนาโอจังที่ยังไม่ดีกับสามี เธอเนี่ยก็เห็นว่าสามีเขานอนไปแล้วนะคะ เธอก็เลยรีบมาที่บ้านของพระเอกในทันที พอพระเอกได้เห็นว่านาโอจังมาหาเขาที่บ้านนะคะ เขาก็ดีใจมาก แล้วฉากนี้ทั้งคู่ก็เลยบอกรักกันอย่างมีความสุขไปอีกหนึ่งรอบนะคะ แล้วหนังก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ส่วนวาร์ปก็อยู่ท้ายคลิปเหมือนเดิมนะคะ